สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ ในช่อง Gao and papa Channel
อืม
วันนี้เรามีเมนูไส้อ่อนย่างมานำเสนอนะครับ นี่นะครับไส้อ่อน วิธีการทำจะทำยังไง
ไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำไส้หมูมาล้างนะครับ โดยล้างด้วยเกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขยำนะครับ เราก็ล้างจนกว่าจะสะอาดนะครับ ประมาณสักสองสามน้ำนะครับ หลังจากที่เราล้างไส้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำไส้มาต้มนะครับ เราก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปในหม้อเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไส้ลงต้มเลยครับ เราก็จะต้มจนกว่าไส้จะสุกนะครับ ตอนนี้ไส้หมูก็ได้แล้วนะครับ เราก็จะนำไส้หมูไปพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่เรานำไส้ขึ้นมานะครับ เราก็จะใช้ช้อนส้อมนะครับ ทิ่มที่ไส้จนทั่วเลยนะครับ
แล้วนะคะทุกคน เราจะมาทำเครื่องหมักกัน
พริกไทยนะครับ เม็ดผักชีโขลกละเอียดนะครับ รากผักชีนะครับ กระเทียมโขลกละเอียดนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลานะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ น้ำมันหอยนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะครับ รสดีนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมันพืชนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะครับ สูตรหมักเราก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรวิธีการทำน้ำจิ้มกันต่อเลยครับ เรามาดูขั้นตอนการทำน้ำจิ้มกันต่อเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำปลานะครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ ผงชูรสนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ พริกป่นนะครับ ข้าวคั่วนะครับ หอมแดงซอยนะครับ มะนาวนะครับ เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้านะครับ อืมหอมมากเลยครับ ชิมดูนะครับคราวนี้ อือ พอได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็ใส่ ต้นหอมผักชีซอยนะครับ น้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะไปย่างไส้หมูกันต่อเลยครับ เรามาสู่ขั้นตอนการย่างไส้กันนะครับ สังเกตนะครับว่าถ้าไฟลักษณะแบบนี้ถ้าเราย่างไป ไส้ไหม้แน่นอนนะครับ เราก็ใช้ขี้เถ้านะครับ ที่อยู่ก้นเตานะครับ กดไปที่ฐานนะครับ
อ๋อพ่อทำอย่างนี้ให้ที่ให้ไฟมันดับแล้วค่อยลงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ให้ไฟมันแรงเกินค่ะ ถ้าเราใช้ไฟที่แรงเกิน ไส้ก็จะไหม้นะคะ เราก็จะกินไม่ได้ เราก็ได้เวลา นำไส้ขึ้นย่างแล้วนะครับ น่ากินไหมน้องก้าว
น่ากินมากเลยค่ะ
หอมมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไส้ย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดนะครับ อืมมามากินด้วยกันนะครับ อืม อืม
อร่อย
อืม หอมมาก อืม
เอง
อืม อร่อยไหม
อร่อย
อืม สูตรนี้รับรองว่าอร่อยนะครับ ไส้ที่ย่างออกมาก็ก็นุ่มนะครับ แล้วก็หอมมากด้วย สูตรนี้ทำกินง่ายๆนะครับ ก็ ลองเอาไปทำกินกันดูนะครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ อืม
นะครับ ตรงนี้แหละ
ไส้ย่างนะครับ กินกับผักด้วยก็อร่อยนะครับ อืม
อร่อย
อืม อืม อร่อย
อร่อย
อืม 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 อืมน่ากินน่ากินนะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
อืม อืม